สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ลินและก็ช่อง coolrin Channel วันนี้นะคะพี่ลินจะมาเล่น Kassadin mid lane ค่ะ ก็
Welcome to Summoner's Rift.
หลังจากห่างหายไปนานนะคะ เอ๊ะเคยได้ทำคลิป Kassadin jungle หรือเปล่า พี่ลินคงน่าจะยังไม่เคยได้ทำตัว Kassadin ใช่ไหม
30 seconds until minions spawn.
จะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยชอบเล่น Kassadin พอสมควรนะคะ แต่ว่าเล่นในถึงขนาดเอาไปเล่นเนี่ยในตำแหน่ง jungle เลยนะ มันสนุกดี แค่ชอบเล่นนะคะ ไม่ได้แปลว่าเล่นเก่งนะ <laughs> อย่าตั้งความหวังกับพี่ลินสูงนะคะ อาจจะแจกสัก10ตัวอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวก็ต้องมารอชมกันนะคะว่าพี่ลินจะแจกครบโหลหรือไม่
Minions have spawned.
อาจจะแจกแบบเป็นโหลเลยอะไรเงี้ยก็พี่ลินเจอน่าจะ Ekko นะคะ Ekko mid lane นะจริงด้วย แล้วก็จะใช้ skill Q นะคะในการ poke จะบอกว่าวันนี้นะคะเน็ตค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ สังเกตได้จากตามเมื่อกี้ จะสังเกตยังไงคะ ตามเมื่อกี้พี่ลินไปเล่นมาแล้ว คือแบบค้างกลางอากาศเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเนี่ยแหลกมากนะ เวลากด skill อะไรเงี้ย มันไม่ค่อยจะติดอ่ะแลกกัน โอ้โห ทำไมเอ็กโคเขาดูเป็นคนจริงจังคะถ้าบวกในระยะประชิดเนี่ย พี่ลินน่าจะเสียเปรียบนะคะ ต้องให้พี่ซีมาแก๊งดีกว่านะ โก้โอ้ อดแดก <laughs> เอ้า
An ally has been slain.
กำ บูเลต
Slain an enemy.
โอ้ รู้สึกสดชื่นมาทันทีเลยค่ะ ไม่เสียดายกับ first blood แล้วนะบูเลตมาแล้วนะ โอ้โห สดชื่นสดชื่นเลยนะ ทั้งบูทั้งเลสเลยนะ โอ้ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เมื่อกี้แฟดไปเกอร์เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดนึงค่ะ ของชิ้นแรกที่พี่ลินจะออกนะคะ ก็เป็นแน่นอนค่ะ Loss of Age นะคะ ถ้าใครเล่น kassadin บ่อยๆเนี่ย ก็แน่นอนค่ะ ของชิ้นนี้เป็นของชิ้นแรกเป็น ไอเทมบังคับที่ต้องออก <laughs> จริงๆเนี่ยจะออกยังไงก็ได้นะคะ แต่ว่า เราเนี่ยต้อง kassadin เนาะมันต้องพุ่งเข้าไปหาตัวศัตรูแล้วก็เข้าไป ประชิดหน่อยนะคะ ก็เลยต้องตัวหนาหน่อย แล้วก็ไอเทม Lot of Age เนี่ยมัน เพิ่มมานาเยอะมากค่ะ เราต้องใช้มานาเยอะมาก เจ้าจงหวาดกลัวพลังบูเลตของข้า นับบัดนาว สรุปกลัวไหมเนี่ย <laughs> กลัวบ้างไหม มีบูเลตนะเฮ้ย กลัวหน่อยก็ได้ นี่ เวลาเราใช้ท่าคิวนะคะ จะมีโล่ออกมานิดนึงนะ เนาะเนาะบ่อยจัง <laughs> หมดเนาะเนาะเนาะคุยกับใคร หมดแล้ว ฟูเลสหมดแล้วหรือ หมดแล้วยังไง หมดแล้วยังไง ก็ต้องกรีดนะคะ แล้วก็ใช้ท่าคิวเนี่ย โคบสปอร์ตไปนะ อ๋อ เจ็บไปเด้ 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 อู้ ถ้าโดนเมื่อกี้อาจเจ็บนะคะ แต่พอดีว่ามันไม่โดนไง ถ้าโดนเนี่ยอาจจะร้องลั่นเลย <laughs> ไปไหนคะ บ้านะ เฮ้ยมาแล้ว อุ้ยตายไหมเนี่ย 3 2โอ้โห ว้าวอีกแล้ว เจออีกแล้วอุ้ยนี่นาลีจะแลกเหรอจะแลกเหรอโอ้โหไม่ได้แลกของน้อง ใครน้องมึงนี่นาลีบอก อ้าว โอ้ยโคหกพอดีอะ ถอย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  ถอยเลยถอยเลย อยากได้บูจังเลย อยากได้บูจังเลยอ่ะ กลับบ้านก่อนดีกว่านะคะ ไม่ได้อะของยังไม่ได้เลย เดี๋ยวรออยู่ให้ได้ของก่อนนะ ยำพลาดไปหนึ่งตัว ปึ๊บ ไอ้ยะ ได้ยินเสียงหายใจไหมคะ แอบหลอนนะเนี่ยเสียงหายใจของ kassadin ใช่ปะมันเหมือนแบบ ผู้ป่วยอะ <laughs> แอบหลอนๆนิดนึง เออ เจ็บไปดิไปเตะ อือ เอาเปล่า เฮ้ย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  โหเพื่อน <laughs> ลีซิน ทำดีแล้วนะคะเมื่อกี้แต่ว่า เอโคเขามีอันตินะ อ๋อโอเคนึกว่าใช้อันติไปแล้ว ระวังนะนี่ดาลีหาย มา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 
An ally has been slain.
ดีดาลี โอ้โห ไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ยังกระโดดกลับไปอีก น่า เอ้ย มีความจุกนะ
Rampage.
จุกจุก เฮ้ย ไอ้สองตัวนั้นนี่มันน่า เลือดน้อยๆอย่างนี้เนี่ยมันน่า จริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แซวเล่นเฉยๆมาแซวเล่นเฉยๆ โอเคนะคะ ของชิ้นต่อไปจะออกเป็นซอนย่าแล้วกันนะคะ เพิ่มจังหวะในการ เข้าออก ของพรินเองนะ เผื่อแบบสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ก็กดซอนย่ายื้อเวลาไว้นิดนึง อ้าว อ้าว ทำไมใจกล้าอย่างนั้นน่ะ โง่ เอ้ย เอาดิ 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 <laughs> ใจกล้าจังวะ
An enemy has been slain.
เฮ้ย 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 น้องเสือน้อย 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 แอบมาตีมังกรคนเดียว เฮ้ย เอา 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 ตอนนี้ กำลังหาเหยื่อ <laughs> มองหาเหยื่อ มีใครให้ข้างไหมเนี่ย ใครเลือดน้อยๆมั้งไหมเนี่ย เจอเลสไหมอ่ะ ซินเขาไปเอาเลสไป อุ้ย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 มาเช็คนะคะนิดาลีนิดาลี นิดาลี เออ นิดาลี เออ ร้องลั่นเลย
Double kill.
ถามว่าร้องลั่นเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Your team has destroyed a turret.
มีคนมา มีคนมา ไหนวะ เอาวิ่งไปละ เฮ้ย ไปไหนละ เอ้ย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  เอ้ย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 เอาอาติไปโดนลิ้น โอ้ ของชุดปก ขอฟาดขอฟาดหน่อยขอฟาดหน่อย โดนลิ้นฟาด เฮ้ยเอาอีกคนเปล่ามา เฮ้ย น่าจริง ใครกด Exhaust ด้วย มีการกด Exhaust ด้วย เฮ้ยไม่ตายจะให้เกมนี้ไม่ตายเลย ได้ปะวะ จะบอกว่าไม่ตายหลายรอบแล้วจะตายทีอ่ะ โดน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 กินโดนกิน โธ่ มาเคลียร์คลิปเฉยๆมาเคลียร์คลิปเฉยๆไม่ต้องตกใจเรามาเคลียร์คลิปเฉยๆ ไม่ได้จะมาล้านะคะ เฮ้ยเพื่อนอยากกลับบ้านอ่ะ อย่าพึ่งได้ไหมอ่ะกลับบ้านเถอะกลับบ้านจะออกของ
An ally has been slain.
อะไรคือการเข้าไปแทงป้อมแต่ไม่ได้คิวอะ
An enemy has been slain.
แทงป้อมแต่ไม่ได้คิวอะ อ้าว อะไรวะเนี่ย โอ้จีจี จบไวจุง เนื่องจากลีซินแก๊งดีนะคะ เราจะให้ลีซิน เอาไปเลยหัวใจของพี่ลินกับ <laughs> โอเคนะคะ ก็จบลงกับคลิป kassadin mid lane แล้วนะคะ โอ้โห damage พุ่งกระฉูดนะคะ จะบอกว่า kassadin เนี่ยเป็นตัวที่โคตรจะโกงเลยนะ ถ้า เกิดจริงๆเนี่ยคือมันโหดมาก มีการแบบพุ่งฟึบฟับฟึบฟับวับบริงบรึงบังแบง <laughs> อะไรวะเนี่ยใช้ศัพท์อะไร ก็คือ ถ้ามันโหดแล้วก็เกิดมากๆเนี่ยจะทำให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหายวับออกจากเกมได้เลยนะคะ ไม่ถึงกับออกจากเกมค่ะ แค่จอเทาเฉยๆ ก็สำหรับใครนะคะที่ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้พี่ลินด้วยนะคะ ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปไว้แล้วกันนะคะ ว่าอยากให้พี่ลินเล่นตัวไหนเนาะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนคอมเมนต์เนี่ยจะน้อยลงเนาะ ใครที่อยากให้พี่ลินเล่นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวจะทยอยเล่นให้นะคะ ก็วันนี้มีแค่นี้แหละค่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ฝันดีทุกคน เอ้ย ฝันดีอะไรล่ะ คลิปนี้ทำตอนกลางคืน ไปละ บ๊ายบาย ไนซ์